ฝนตกครับฝนตก ขึ้นมาสาน้ำพี่น้อง หาบังลี <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง อ่ะ เปิดตัวเปิดตัว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับพี่น้องสุขสบายดีสุขผู้สุขคนครับ ฝนตกครับเดี๋ยวนี้อยู่สระบุรีครับ ลีอยู่ใต้สะพานนี่ครับ <laughs> ฝนตก เดี๋ยวนี้ก็เริ่มอ่อนแน่แล้วล่ะครับอืม รอให้มันเซากันยังไงจะออกไป ถึงว่าสาน้ำล้างรถ คลิปนี้ก็จี น้ำยังฝนนี่แหละพี่น้องตีร่องน้ำพอได้ โอ่งเนี้ยตัดตะลูกก็ได้อยู่ ระมัดระวังกันแน่นอนนิดหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาชม พาติดตามครับ เขากะเมื่อนี้กะเฮ็ด ขึ้นมาทั้งหลังคารถครับเลย ทั้งหลังคารถ เปียกมันยอดพี่น้องหัวมันได้แห้งอยู่ <laughs> เปียก เขาก็จะพามาชมบรรยากาศครับเดี๋ยวนี้อยู่ อยู่สระบุรีพี่น้อง กำลังจะออกอย่างเมืองสระบุรีพอดี อย่างเมืองสระบุรี มุ่งหน้าสารคามครับมื้อนี้ ได้พวก แป้ง ขนม แป้ง แป้งไอ้สาคูเขาเอิ้นสาคูสาคูตาแมวดำ <laughs> อยู่บ้านเอิ้นสาคู ตลดรอครับรถรอ เจ้าไปใส่อย่างมึงพาดไปใส่หินมั้ง ก็ได้เข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง อันนี้เขากับสปอร์ตไลท์เขากับเลี้ยอยู่สามมันนี่หอบมัน กูไปละ พาชมบรรยากาศครับ ขึ้นมาเมืองร่องน้ำมันก็ต้องเมืองธรรมดาครับ ร่องน้ำอยู่ถึงหลังใหญ่มันโห โหเขาก็ไต่ไปไต่ไปไปสาออก แล้วรถแล่นปิวออก ก็สิสำบายครับ ระวังยากครับหน้าฝนนี่อันตรายครับคือหนึ่ง การขับขี่สองย่านสินค้าเปียก ย่านครับ วางขี่ม้าเมื่อกี้ก้อนฝนที่ตกพี่น้อง มันโยดท้ายตัวลูกโอ้ยได้เปิดผ้าใบออกไหมแบกกันไปสิบกว่าสอบเกียบตาย เมื่อยแอเลยอะไร <laughs> บัดนี้เฮ็ดแล้วแล้วพอดีคุ้มผ่าแล้วแล้วฝนตกมาพอดีพี่น้องโอ้ยดวงดีครับว่า เอากะล้อฝนเลี่ยนฝนยัง มันก็เริ่มจางไปเนี่ยแหละครับฟ้าเริ่มจางไปแล้ว เดี๋ยวฝนเสาร์นี่กะ ไปบางเก้าพี่น้องจอดอาบน้ำ จอดอาบน้ำอยู่ปั๊ม บางจากต้นนานี่ครับ ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ อาบน้ำอาบน้องเขาก็จะเริ่มลุยปีนเขา ปีนเขาครับ อ่ะ ลุยครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเรื่อยๆไปเช็คเบิ่งรถ แล้วก็ไปจอดอาบน้ำเนาะฝนเริ่มเลี่ยนแล้วล่ะ น่าจะพอหงมาไหน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวลงไปขับรถต่อพี่น้อง ไปเฮาลุยต่อครับโอ้ยกระจกคือบ่เห็นหูเนาะบัด กระจกมองข้างที่เป็นเรื่อง ไม่เห็นหูไม่เห็นหู โอ้หนาวอ่ะพี่น้อง ไปต่อครับ เริ่ม เริ่มนั่นแล้วล่ะ เราจะไปจอดน้ำไก่มันเสาพอดีฟ้าแกล้งออกก่อน ให้เจ้าเลี้ยงมันแห้งกันพี่น้อง <laughs> เขาก็จะไปลุยต่อครับโอ้ มึงผม มันขนหมารถ <laughs> อ่ะ และ โอ้กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง คืออยากอยู่ดิ หิวเข่าได้เลย หาเขากินดีกว่า โอ้ใครไม่จอดอยู่นี่แล้วนะ จอดกินก๋วยเตี๋ยวบ่เฮ้ย โอ้โหโอ้โห จอดบ่วะ อืม อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดิ อ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันพี่น้องตามนั้น เสียบยอดบาทกัน คลิปนี้มามีอย่างไร ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ